เพจตอตกแต่งครับ
จาง Interior Designer จากตอตกแต่งค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณแจง
อยู่กันที่ Bangkok Boulevard Rama ห้า ค่ะ
ที่นี่เรามาตกแต่งภายในนะครับ เป็นสไตล์ Modern Luxury ซึ่งสไตล์ Modern Luxury นั้นก็คือ
สไตล์ Modern Luxury นะคะ ที่รู้จักกันดีก็คือสไตล์ที่มีความเรียบหรูและลงตัว ซึ่งจะแตกต่างจากความเรียบหรูสมัยก่อนก็คือเป็นความเรียบหรูที่ดูเยอะ ผ่อนลงมาเป็นความเรียบหรูที่เรียบง่าย เหมาะกับการใช้ชีวิตค่ะ
เรามาดูกันที่ห้องแรกเลยนะครับ ที่ Living Room ในโซนนี้ครับเราจะเน้นเรื่องของความเรียบหรูแล้วก็ดูสบายนะครับ เพราะว่าจะเป็นโซนพักผ่อนและรับแขกไปในตัว เราจะมีการบิวไปถึงแค่ตรงส่วนของที่เป็นแอร์เพื่อง่ายต่อการ service แต่ยังคงความสวยงามไว้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ครับเราบิวที่จะต่อเนื่องไปในส่วนของตู้ซึ่งเป็นตู้รองเท้านะครับและในส่วนบนเนี่ยเราก็สามารถใช้งานในการวางสิ่งของที่หยิบฉวยสำหรับลูกค้าได้ด้วย
อื ม อื
ครับ
ม เดี๋ยวตามมาดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนของห้อง dining area และ pantry ค่ะ ห้องนี้ออกแบบสไตล์แบบไหนคะพี่เพชร
ห้องนี้จะเป็นโซนที่มีสไตล์ต่อเนื่องมาจากห้อง living room นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนพื้นที่ที่ต่อเนื่องกัน ซึ่งเราก็จะวางตัวดีไซน์ของโต๊ะเอาไว้ให้ตรงกับตัว built-in ตู้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่โชว์แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ไปทั้งคู่ด้วย แล้วถ้าเรามองตรงไปเลยเนี่ยเราจะเห็น center ของสายตาเนี่ยมันจะตรงกับ pantry แล้วก็ครัวเบานะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้งานในลักษณะการปั่นอาหารหรือทำอะไรที่เบาๆ
บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณเปิดโล่งเชื่อมต่อของทุกบริเวณเข้าด้วยกันได้อย่างดีเลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณแจง ต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นโซนครัวหนัก ซึ่งเราไปกันต่อเลย
ฟังก์ชันการใช้งานห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ ซึ่งทางลูกค้าก็จะสามารถประกอบอาหารที่เป็นครัวหนักได้เลยค่ะ โดยฟังก์ชันที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตู้สูงยาวถึงเพดานเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัสดุ material ที่เราใช้ในห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นหินแกรนิตดำอินเดีย ซึ่งหินแกรนิตนี้มีคุณสมบัติที่ดี ทนทาน กันรอยขีดข่วน แถมทำให้ห้องนี้มีความรู้สึกว่าเย็นสบายมากขึ้นด้วยค่ะ บริเวณ skirt ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการกั้นสูงขึ้น เพื่อป้องกันการน้ำกระเด็น แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานและทำความสะอาดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้งานของตู้เย็นนะคะ เราก็สามารถแบ่งโซนให้ลูกค้าเป็นสองโซน ก็คือโซนตู้แช่ แล้วก็โซนตู้ใช้งานจริงด้วยค่ะ โซนต่อมานะคะก็มาอยู่ในบริเวณของส่วนของห้องนั่งเล่นชั้นสองค่ะ
ครับผมในส่วนนี้นะครับผมจะแต่ง section ที่อยู่รวมกันแต่ก็มีฟังก์ชันที่แยกกันนะครับจะสังเกตทางด้านนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนของ ตู้ที่เป็นผมบิวมาเป็นตู้ของตัวโมเดลนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมองทะลุไปได้ ทำให้ความที่เป็น double floor เนี่ยยังอยู่ความโปร่งสบายยังอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ติดกันเนี่ยจะเป็นตู้ของ ชั้นหนังสืออันนี้จะเป็นของคุณผู้หญิงนะครับซึ่งตู้โมเดลก็แน่นอนว่าเป็นของคุณผู้ชาย มันจะเป็นในส่วนที่อยู่ด้วยกันแต่ก็แบ่งแยกฟังก์ชันกันชัดเจนนะครับ
อืมค่ะ
ต่อเนื่องมาที่อีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้ผมจะบิวเป็นตู้สำหรับโมเดลที่ระบุสเปคลงไปอีก โมเดลที่เราจะมาวางตรงนี้ครับผมจะบิวเผื่อไว้เป็นของกันดั้มนะครับตัวใหญ่สุดก็คือหนึ่งต่อหกสิบนะครับก็จะเห็นว่ามันจะแบ่งได้เป็นหกช่องพอดีเลย ซึ่งในส่วนของการบิวเนี่ย เราจะทำไฟสำหรับไฮไลท์ไว้ด้วย ซึ่งไฟตรงนี้ครับเราจะทำเข้ากับสวิตช์หลักนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานแล้วก็สะดวกด้วยครับ ครับมาถึงอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้อง working space แล้วก็รวมกับ entertainment นะครับซึ่งจะสังเกตทางด้านขวามือเข้ามาเลยเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับทำงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของโซฟาครับที่สำหรับนั่งดูเป็น
อืม
entertainment ได้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราออกแบบให้ทางที่เป็น cabinet ที วีนะครับคุณแจง
ค่ะ
สามารถใส่ทีวีได้ขนาดแปดสิบนิ้วเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปลั๊กนะครับเรื่องของระบบไฟ
อื ม
เรายังวางพวกตัวขนาดของเขาเนี่ยให้เผื่อสำหรับพื้นที่ของตัวลำโพงไม่ว่าจะเป็น soundbar หรือว่าจะเป็น home theater เต็มรูปแบบได้เลยนะครับสำหรับห้องนี้
อืมฟังก์ชันเยอะจริงๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับแล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับของบ้านหลังนี้ก็คือเป็น Master Bedroom นะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยห้องนี้นะครับจะไม่ได้กว้างขนาดนี้นะคุณแจง
ค่ะ อืมค่ะ
คือเราเนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนสรีระของห้องใหม่ โดยการที่เราปรับเปลี่ยนเรื่องของประตูทางเข้านะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนของ center ที วี นะครับให้ตรงกันกับเตียงเพื่อการใช้งานง่ายแล้วก็มีเรื่องของพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็
อืม แอบเห็นข้างใน
ถูกต้องครับแล้วก็กั้นสัดส่วนของ walk-in closet เนี่ยด้วยเลยทีนี้ในส่วนของเอ่อ master bedroom เนี่ยจะเห็นว่าตรงหัวเตียงเนี่ยเรา ทำกุผนังเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ซ่อนของเรื่องฟังก์ชันในการใช้แสงหัวเตียงเนี่ยแยกเลยในแต่ละจุดนะครับ
อืมค่ะ
ซ้ายขวา ครับ
อืมค่ะ
อ่าอันนี้ใครจะนอนก็คือปิดไฟของตัวเองได้เลย
อืมดีมากค่ะ
ครับ ส่วน cabinet ที วีเนี่ยก็มีไว้สำหรับใครที่อยาก private ดูนะครับ แยกมาจากห้อง entertainment อ่าอาจจะดู Netflix นอนดูแบบนี้ครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็น walk-in closet เต็มรูปแบบนะครับคำว่าเต็มรูปแบบคืออะไร
อืม
คุณแจงทราบไหมครับว่า walk-in closet ที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องมีส่วนของห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโซนเปียกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
walk-in closet เนี่ยจะเป็นโซนหมาดนะครับ แล้วพอเราไปถึงห้องนอนแล้วเนี่ยเราก็จะแห้งแล้วตัวแห้งแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นห้องที่เรากั้นที่นี่ครับ เราทำเป็น walk-in closet ที่แท้จริงนะครับ
อืมการใช้งานก็เต็มรูปแบบแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเราพาไปชมทั้งบริเวณที่เราออกแบบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของที่เราบิวทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ความสวย เรื่องของการแก้
อืม
defect ของบ้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำทั้งหมดนะครับ ที่เราต่อตกแต่งบิวให้นะครับ แต่ละบ้านเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะไลฟ์สไตล์และพฤติกรรมของเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นบ้านหลังนี้มีการ require ให้ผมทำตู้บิวแล้วก็ในส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราทำให้ตรงเนี้ยตอตกแต่งยินดีทำให้ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกิ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ